สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องกินง่ายๆสไตล์เสี่ยขวัญครับ มาเหมือนเดิมครับสองคนกับลูกชาย วันนี้ต้มยำไก่ครับแซ่บๆเอาโอเคลูกกินเลย ใครยังไม่ได้กินข้าวมากินด้วยกันครับ เปรี้ยวเผ็ดเค็ม เห็นไหม เห็นอยู่ เวลาตักก็ขยับ ขาเข้าไปใกล้นี้เดี๋ยวหก ถูกปะ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ผมส่งคนพ่อลูกด้วยนะครับ เพื่อที่จะได้มีกำลังใจทำคลิปต่อไป ท่านที่ยังไม่ได้กดติดตามถ้าเข้ามารับชมแล้วฝากกดติดตามด้วยนะครับ แซ่บไหมลูก อันนี้ผมต้มไว้ หม้อเล็กๆอันนี้กินมื้อเย็นเดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าผมแบ่งไว้ให้ลูกแล้ว ไว้กินก่อนไปโรงเรียน วันนี้ผมไปตรวจเลือดมา เจ้าหน้าที่ก็แซวผม ถามเป็นไงคะจะเป็นลมเหรอคะ ผมบอกเปล่าครับผมไม่เคยเจาะเลือด ทีนี้แล้วก็มีเจ้าหน้าที่อีกคนหนึ่ง เขินเจ้าหน้าที่เจาะเลือดที่ท่าผมบอกเปล่าครับไม่ได้เขิน <laughs> ผมหิวข้าว <laughs> เพราะว่าต้องอดข้าวอดน้ำก่อนไปเจาะเลือด มาครับท่านใดยังไม่ได้กินข้าวมากินข้าวกับผมสองคนพ่อลูกครับ มีอะไรติชมคอมเมนต์พูดคุยกันในคอมเมนต์ได้นะครับ ผมพร้อมที่จะรับฟังทุกคำติชม คือไม่รู้ ถ้าผมพูดเนอร์ฟังไม่รู้เรื่องหรือพูดเร็วไปยังไงแนะนำมาได้นะครับเดี๋ยวผมจะได้ปรับปรุง กับข้าวง่ายๆครับ <laughs> กับข้าวคนจนกับข้าวจานเดียว กินง่ายๆ ยุคนี้ยุคประหยัดครับ จะไปกินฟุ่มเฟือยกินหรูก็ไม่ได้ ผลเลือดออก เบาหวานผมไม่ได้เป็น แต่หมอเขาแนะนำว่าให้งด ของมันๆของทอด แค่อยู่ในกลุ่มเสี่ยงนะครับ กลุ่มเสี่ยงไขมัน ผมก็เลยต้องเดี๋ยวต้องลดของทอดของมันแล้ว ต้มใส่มะนาวครับหอมดี ยุคนี้กินตะไคร้ครับ กินจนปวดคอแล้ว <laughs> 6 สิงหาหมอนัดตรวจโรคเกาต์แล้วผม <laughs> ปวดคอไงปวดข้อนิ้ว เนี่ยปวดข้อนิ้วเนี่ย นิ้วนาง ข้อท้ายข้อสุดท้ายข้อบน หมอเลยนัดตรวจไว้ก่อนเลยตรวจเกาเป็นไม่เป็นไม่รู้ <laughs> ขอตรวจก่อน กินลูกเยอะๆ พูดคุยกันในคอมเมนต์ได้นะครับ เนื้อไก่ลูกกินเลยเนื้อไก่ ผมช่วงนี้ผมต้องกินแต่ข้าวเช้ากับข้าวเย็น ข้าวกลางวันผมงด ผมจะลดความอ้วน <laughs> แต่ไม่รู้จะลดได้สักกิโลนะครับ ผมหมอบอกว่าต้องลดให้เหลือสัก66ครึ่ง ตัวผมเองตอนนี้ผมหนัก90ไม่ดันดิ <laughs> ลูกผมกินข้าวไปดันโต๊ะไปจะไปชนกล้องอยู่แล้ว <laughs> กินเลยลูกนะไก่เลิกเกมเลย มาครับท่านใดยังไม่ได้กินข้าวมากินสับมากินกับผมสองคนพ่อลูกนะครับ กระติกเดิมครับกระติกสีเหลืองน้ำลิตรครึ่ง อร่อยไหมลูกมา ลูกผมอร่อยผมก็สบายใจ <laughs> อร่อยทุกอย่างครับ กินหมดทุกอย่าง บนโลกใบนี้ <laughs> ยกเว้นพ่อกับแม่ที่ไม่กิน <laughs> นอกนั้นกินหมด กินน้ำลูก โอเคครับผมอิ่มแล้วครับ <laughs> เดี๋ยวรบกวนฝากกดติดตามผมสองคนพ่อลูกด้วยนะครับ แล้วไว้พบกันใหม่พรุ่งนี้ ว่าผมสองคนพ่อลูก จะมีอะไรกินกันในมื้อต่อไป <laughs> ต้องรอลุ้นครับว่าในแต่ละวันว่าจะได้กินอะไรบ้าง โอเคครับผม ผมสองคนพ่อลูกลาไปก่อนนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปต่อไป คลิปหน้า โอเคครับผม สวัสดีครับ